มาตาอีทั้งผู้ใหญ่ดังพระศรีท่านนี้ละลงมามาพบเหตุพบธานีอัญเชิญพ่อผู้เมตตา โอปู่ตาฤาษีเพชรกู ลูกพ่อเชิญมาละซื้อสีพรหมนิมิต มาเถิดนา ผมหาว่าพักละขออัญเชิญปู่มาสัตไตยังผมมาจะขยะ ลูกขออัญเชิญกูทุกกระดาบน ลูก รายสามสิบแปดประการ ลูกอัญเชิญฤาษีองค์ยอดลูก
แล้วก็สวัสดีปู่ด้วยนะครับปู่เนแอร์ครับเชิญครับ
ขอเจริญพรเชิญพ่อปู่ในแอร์
ได้ครบครันเลยศิลปินที่เดินทางมานะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นเขาเรียกว่า น้ำจิตน้ำใจนะครับที่ท่านมอบให้กับกลุ่มศิลปินเพราะท่านก็รักศิลปินทุกคน
สวัสดีและสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับ วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำนางนวลนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเพชรบุรีนะครับเรามา งานไหว้ครูนะครับนะฮะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี มาดูว่าเรามากับใครบ้างนะครับ มากับใครบ้างครับสวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งครับแถมแถมแถม ใครเอ่ย
อ๋อสอนเพชร
<laughs> ป่าเทพครับป่าเทพซูเปอร์มัมหรือป่าเทพฮีโร่ของเราเองทำไรทำไร
อ๋อเล่นกับหมา
โอ้ยบ่มีคนเล่นน้ำบอก
บ่
เอาแล้วเล่นกลับมาแล้วครับคุณฟังมาน้อยนะครับมาน้อย แล้วจอดรถเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลย
เสี่ยหมู
สวัสดีครับแถมแถมแถมเสียหมูครับเสียหมูนะครับนี่ครับนี่โอ้โหเมื่อคืนเราก็อยู่ด้วยกันนะครับทั้งคืนเลย อ้าวตัดทรงอะไร ทรงจร
เออวันเว
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับไหว้ครูกันครับไปเลย let's go
เต้
เจ้าเชิญยิ้มนะครับ
นะครับมาจากศิลปินหลายๆแขนง ไหมไทยใจอีกึ้ง
ไม่มีใครจำได้ถอดชุดไม่มีใครจำได้เมื่อคืน
นะครับ ส่วนที่เดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับศิลปินทุกท่าน แต่เราเข้าสู่บรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการวันนี้
ไหนคะ
นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาถึงงานแล้ว
เรามาดูตอนเช้า
นะครับพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยไปก่อนสักครู่หนึ่ง
ดูข้าว
นะครับหลังจากนั้นแล้ว
อันนี้ข้าวเช้า
เดี๋ยวจะ
วันนี้มีอะไรกินครับ
เรียนเชิญ
นี่
กลุ่มศิลปินที่เดินทางมามารวมตัวอยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวพระอาจารย์เข้ามาทำพิธีการแล้วก็จะมอบ
เหมือนเดิม อันนี้แต่เมื่อคืนใช่ไหม อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่ฉีก
นายกอยู่ไหนฮะ
เตี๋ยวหมูแล้วครับ วันนี้เป็นหมูนะวันนี้เป็นหมู
มาดามเพ็ญศรีนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ปีพาท นะครับ
วันนี้เตรียมงาน
ปีพาทวงใหญ่คณะ
แล้วเช้า
หมูหวานดนตรีไทยนะครับ ครับเดี๋ยวป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำมาตรงนี้หน่อยไหมไทยด้วย
นี่ไปดู ครับ
มาช่วยพระอาจารย์ตรงนี้นิดหนึ่ง
เดี๋ยวไปด้วยกันครับไปด้วยกันนะครับ
นะครับแอดด้วยนะคุณแอดด้วยขอบคุณอาจารย์โจด้วยนะฮะเมื่อคืนร่วมร้องเพลงกับพี่เดี่ยวดาราฉาย
ผัดไทย เอาผัดไทย
อาจารย์โจนะฮะก็เป็นอ่า
เอ้าทำเป็นเหรอ แหมป่าเทพมาเองเลย
ไอดอลผมคนหนึ่งนะครับ
ป่าเทพทำเองเลย
ซึ่งเป็นสายมูที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
แหม
นะครับแล้วก็
ทำเหมือนเชื่อ
ทำให้ พวกเรานั้นได้พบปะเจอกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเป็นบุญวาสนาตอนนี้ พระอาจารย์แจ้งมาเน้นนิดนึงบอกว่าขออนุญาตบอกบุญพระป่า
เป็นผัดไทย ผัดไทยนะครับ
ด้วยนะครับ
สวยด้วยนะคะ
ขออนุญาตบอกบุญพระป่าด้วยนั้นเดี๋ยว เทพเทพซุปเปอร์มัมพี่เทพป่าเทพมามาช่วยตรงนี้นิดนึงเพราะเดี๋ยวเข้าพิธีการแล้วพระอาจารย์
ได้ครับ
จะมอบให้ไมค์ให้กับพระอาจารย์ถวายไมค์ต่อ
ไม่อยากกินกับ
นะครับจะเป็นทางการเดี๋ยวเราเราช่วยบอกพระป่าตรงนี้เป็นทางการให้กับพระอาจารย์หน่อยเมื่อคืนพระอาจารย์มาช่วยงานแต่เมื่อคืน
เป็นของพ่อปู่ใหญ่แล้วก็ท่านประกรณ์เกียรติจันหารแล้วก็ท่าน ไอ เสริมทัพศรีสัน
ครับท่านเสริมศักดิ์ศรีสันของผู้ใหญ่ด้วย
ใช่
จะนำพระป่านี้ไปอ้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางแล้วก็ช่วยกัน เออเอามาอีกตัวหนึ่ง นะครับฉะนั้นวันนี้พวกเราเป็นกลุ่มศิลปินคนหนึ่งที่เป็นคนที่รักคนจะบ้าเหรอคนที่มาเนี่ยจุดมุ่งหมายเขา
นี่
มุ่งหมายก็คือจุดจุดหมายเดียวกันเราตั้งใจมาทำบุญเหมือนเราเดินทางมาเนี่ย
ใช่ใช่
เมื่อคืนเราก็มาร้องเพลงเฮฮาปาร์ตี้
ครับ
นะสร้างสีสันกัน
เออ
นี่บางคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูว่า ใครที่มาแล้วนะฮะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมบุญพระป่า นะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยฮะ
นะสวัสดีพระอาจารย์สวัสดีครับ
อ่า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 
อ่ะจื้อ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 เออเอา
ถ่ายรูป ผมว่าอาจารย์จะดูเท่นะอาจารย์นะ เอออาจารย์อาจารย์อยู่กลางดีกว่าอาจารย์อยู่กลางสวยตัวใหญ่ พอตาเทพมาอยู่กลางแล้ว
อันนี้อาจารย์อุตส่าห์บินมาไกลท่านกรุณานับให้ด้วยเพราะกูหูตึง
ครับ ขอบคุณนะฮะ
นับแล้วใช่ไหม
ขอบคุณมากอาจารย์
เอ
ครับ
อครับโอ้
อันเนี้ย
โอ้อาจารย์ให้ท่าน
จะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
เจอเจอแพ้ไหมไทยรุ่นสอง
นะครับซึ่งวันนี้
รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลาน
เราได้ทำบุญกันครบกันจบครบที่เดียวก็
มาเจอครูบาอาจารย์
งานนี้นะฮะมาแล้วไหนๆมาแล้วก็
อยู
อยาก่จะให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมติดพระป่า
ที่งานปู่ใหญ่ นี่แหละ
ขององค์ปู่ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ของ
ปู่หนูเดือนชัย
นี่
ปอปองปองกะปองปอปองปองสอ
พระอาจารย์ด้วยสวัสดีครับเชิญครับเชิญนั่งก่อนนะฮะ
ซองซองกะซองหูซองเห็นฮะ
อ่ะ เดี๋ยวแอปถือไม้นิดหนึ่ง
อันเดอ
ผมเดี่ยวดาฉายนะครับบางคนอาจจะเคยชมละครซิทคอมหลวงตามหาชนพี่เอกสรพงษ์ชาตรี
อันเดอ อันเนมักกันตัวละโซนมนกันตาวากาเปรียนปอนกันตอนกันเติมเปิงบัม
ยุคนั้นนะฮะพี่ค่อมนั่นแหละ นะครับหลังจากนั้นก็ ไม่มีในจอทีวีแล้วตอนนี้
เปิงบัม เปิดเปิงบัมก็เปิดหางกับเบลำเพียงจึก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 แต่แนวแต่แนวแต่
นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะฮะ
นี
ครับมี
่ สดๆเลยครับผมขอบคุณใจครับขอบคุณครับปู่ใจขอบคุณครับ
มีคลิปตลกด้วยคุณน้อง อาจารย์สายมูเราก็เฮฮาปาร์ตี้กันขอบคุณมากอาจารย์
เป็นไงครับสุดยอด
นะฮะโอ้
คนละเล็กละน้อยนะครับเพื่อเพื่อที่จะมาบูรณะณจุดนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ยินข่าวว่าปีหน้าจะเป็น
อ่า
จะ
ครับ
จะเป็นวัดแล้วใช่ไหม
สาธุสาธุขอให้ บุญกุศลที่อาจารย์เตือนใจสร้างมานี้ จงได้รับอานิสงส์ผลบุญแด่ครอบครัวของท่านและก็ผมเดี่ยวดาราฉายเทพซุปเปอร์มัม แอดแล้วก็ไหมไทยแล้วก็ทุกท่านที่นั่งที่นี่นะครับได้บุญร่วมกันนะครับสาธุ นี่
ครับก็
เป็นแบงค์ที่หกแล้วนะฮะ ตอนนี้ตั้งแต่เช้ามาตอนนี้มีหกแบงค์แล้ว
หกแบงแล้ว
หกแบงค์แล้วคราวนี้เราจะ อยากจะได้เป็นแบงค์ที่เจ็ดนี่เดี๋ยวคุณหลายๆท่านเป็นกำลังใจให้กันนะครับสละปัจจุปัจจัยสิ่งละอันพละน้อยเขาบอกว่าทำบุญอยู่ที่ใจ พาเราไปได้ทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราจากโลกนี้ไปปู่ใหญ่จะบอกเสมอว่าเดี๋ยวเอ้ยพวกเราเป็นนักแสดงตลกเนี่ยนะครับเราบางทีเนี่ยเราเราไม่มีเงินไปทำบุญ รายได้เราไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนเราก็ใช้เสียงใช้ความสามารถ
วิชาครูประจำปีนะครับ
วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากที่มางานไหว้ครูของท่านพ่อปู่ใหญ่เพราะว่า
ก็กราบเรียนเชิญนะครับศิษยาสานุศิษย์นะครับพร้อมทั้งญาติสนิทมิตรสหาย อีกทั้ง
อาจารย์ติดตามเขาทางเฟซบุ๊กมาแล้วก็มีความศรัทธาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เปิดบารมีนะครับก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่มี
ครูบาอาจารย์นะครับแต่ละพระตำหนักนะครับปู่ฤาษีทุกๆพระองค์นะครับที่ มีจิตศรัทธาจิตเลื่อมใสใจศรัทธ สมาชิกสมาคมทุกๆคนนะครับที่มาร่วมในงานไหว้ครูบูชาครูในวันนี้นะครับได้ร่วมพิธีการโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ข้อต่อชะตาก็คืออยู่อยู่ในสายฤาษีด้วยกันก็
เราลายเสียงเข้าเข้าตัวใหญ่ได้ไหม
ด้วยด้วยใจ
ลายได้ไหม
ค่ะ แล้วพาอาจารย์
ที่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลา เริ่มทำพิธีน่าจะไม่ได้ยินเสียงกัน
แบงค์พันไปแล้ว
ถ้าลายเข้าเครื่องใหญ่ได้ก็ดี
ศิลปินเมื่อคืนมาบางท่านก็กลับไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆคนนะฮะขอบคุณหลายๆท่านที่ เดินทางก็ เห็นมามากหน้าหลายตาก็รู้สึก ปลื้มใจนะฮะแล้วก็ดีใจ นะครับปู่ใหญ่ก็แจ้งมาบอกว่าช่วงแรกๆก็เรียนเชิญ นะครับตามอัธยาศัยไปก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงเข้าพิธีการ ครับผม
อ่าสำหรับตรงนี้ ก็ขอขอบคุณคณะปู่ฤาษีทั้งหมด
จะใส่เพิ่มเติมนะฮะ ใส่ได้นะครับใครที่มีเหรียญนะ จะเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบสวัสดีครับนะฮะ มาใส่ได้อีกสิบนาทีนะฮะเดี๋ยวจะเอาขัน ขันดาวเรืองนะฮะขันทองนะครับ ขึ้นไป
ปู่ ปู่ตึงโป้ยไก่ อ่าแล้วก็ คณะทุกท่านที่มาขออย่างหนึ่ง วันนี้เราเสร็จพิธีอย่าเพิ่งกลับ
สวัสดีครับ
ใครมีภาระอะไรกรุณาอย่ารีบ ไม่ว่าจะเป็นปู่เดือนชัยแล้วก็ปู่ทุกคนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์
ครับอันนี้อันนี้
เห็นใน TikTok บ่อย
แล้วก็สนุกสนานเวลาตอนอยู่อย่างนี้เขาจะสงบดีมากเลยเขาจะไม่ไม่เล่นอะไรมากเขาจะวางตัวน่ารักมาก
ชอบตอนเขาลงนะ
ฮะ
ลงนะใต้สะดือ
ครับก็พูดง่ายๆคือคือเขาทำเป็นเอ้ามันก็เป็นมงคลอีกอย่างใช่ไหมอาจารย์เออแล้วแล้วตอนนี้ยังไปเต้นกับหมอลำอยู่ป่ะ
อ่า
สาธุครับเชิญฮะ
อ่า
ขอบคุณด้วยอาจารย์นี่
ขออนุญาตพอตอนนี้
ครับ นี่นะครับ
ทาง ทางเจ้าหน้าที่เราขอให้
ขยับ ครับผม
ทางนี้ขยับก่อน
ขอบคุณมากอาจารย์
อ่าเพราะว่าจะเป็นที่นั่งของผู้บริหาร
ครับผม
อ่าทางนี้ขอขยับก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สาธุเอามาอีกอันแบ่งแบ่งกันข้างนี้มั่ง ขอบคุณมากครับ
อ่าคุณโยมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ฮะ
ทางนี้ขอสถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแป๊บนึง แต่ขอลาภสักการะรวยๆเขาให้ขอจากเทพเพราะพระให้สตังค์ท่านไม่ได้
ครับ อืม
มีแต่ขอพระป่าจากท่าน
ครับแต่ตอนนี้พระป่า
ฉะนั้นให้เข้าใจ ทีนี้ฟังดีๆ เดี๋ยวจะพาอธิษฐานอ้าวใครยังไม่มีไม้ ยกมือขึ้นมาใหม่แล้วเดี๋ยวเอาไม้ให้ก่อนไม่ได้แล้ว จากหนองบัวลำพูขอคืน เอามามาคนละไม้คนละไม้เดี๋ยวจะพาอธิษฐานเอา เอาบุญ อ่า แม่เพชรไปไปถ่ายรูป
นายกไปไหนนายกไปไหนว่าที่นายก
อ่าตรงนั้นถ่ายไปเรื่อยๆนะจ๊ะอ้าว ปนมมือขึ้นสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ จตุปัจจัยของข้าพเจ้า เงินคำกำแก้วของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ถวายพระพุทธ บูชาพระธรรม บวงสรวงเทพไทยเหล่าเทวา ของสมาคมเมตตามุนีศิลป์ ด้วยจิตใจจำนง ตรงต่อความร่ำรวย ความเป็นเศรษฐี ลูกศิษย์เต็มตำหนัก ค้าขายรุ่งเรือง จงบังเกิดมีแด่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
สา
อ่าวันนี้ร้อยแลกล้านจากร้อยแลกล้าน
ธุ สาธุ สาธุสาธุ
อ่าร้อยแลกล้านนะจ๊ะร้อยแลกล้าน
ได้ครับ ขออนุญาตนิดขออนุญาตนิดหนึ่งฮะใครมีแบงค์ร้อยแลกหนึ่งพันบาทครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพอไหม เดี๋ยวขออนุญาตแลกอ่าญาติธรรมจะขออนุญาตแลก แบงค์แบงค์ร้อยใครมีไหมฮะ มีไหมครับอ่าได้นะฮะขอบคุณมาก สาธุคนที่มีก็ได้บุญด้วยนะครับเขาจะได้ร่วมบุญนะฮะ
ไม่มีใครเนาะ
ขอบคุณมาก อ่ะไม่ต้องนับนะพี่นับเองนะ ถ้าผมนับเดี๋ยวผมอมอีกสองร้อยด้วย <laughs> โอเคนับก่อนก็ได้ อาจจะทำบุญใช่ไหมฮะค่าน้ำค่าไฟ นะครับได้ครับค่าบายสีนะฮะใส่ตู้บริจาคถ้าพระป่าก็ตรงที่พระอาจารย์ไปติดนะ นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณปู่ใหญ่ด้วยนะครับปู่ใหญ่ก็เมื่อคืนมาเจอปู่ใหญ่พักผ่อนอยู่ นะฮะ ครับหัวใจกำเริบเนาะพระอาจารย์ปู่ใหญ่ ครับยังไงก็ขอให้ปู่ใหญ่แข็งแรงนะปู่นะ เคยดูไหมหลวงตามหาชนช่องสาม พี่เอกสรพงษ์ชาตรีผมแสดงอยู่ด้วยก็เสียไปแล้วตายแล้วพี่ค่อมก็ตายแล้วนะครับมาเล่นช่องเจ็ด ท่าน นะครับ พี่เดี่ยวดาราฉายก็ขออนุญาตใช้ไมค์ประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทราบนะครับบางข้อมูลต่างๆขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า แล้วก็สวัสดีปู่ด้วยนะครับปู่เอ็นแอร์ครับเชิญครับ
อ่าขอเจริญพรเชิญพ่อปู่เณรแอร์ขึ้นด้านบนเลย พ่อปู่เณรแอร์ขึ้นด้านขึ้นด้านบนเลยจ้ะ ตามรายชื่อให้นั่งตามรายชื่อนะ อ่าเพราะว่าเหลืออีกประมาณเจ็ดนาทีเราจะเข้าพิธีการแล้ว อ่าเจ็ดพิธีเจ็ดนาทีเราจะเข้าพิธีการแล้ว
ก็เดี๋ยวหลังจากพิธีการแล้วนะครับอาจารย์ก็ดำเนินการต่อ นะครับแต่ตอนนี้ใครที่มาถึงแล้วเรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ นะฮะเรียนเชิญอาจารย์เนนแอร์ครับ นะครับ ซึ่งก็วันนี้สายมูที่มีชื่อเสียงที่ผ่านมาด้วยนะฮะที่นำปัจจัยมามอบให้กับศิลปินเดี่ยวดาราฉายก็ยังได้ตังค์กับ ท่านเสริมศักดิ์นะฮะพี่ช้างของเราได้ครบครันเลยศิลปินที่เดินทางมานะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นเขาเรียกว่า น้ำจิตน้ำใจนะครับที่ท่านมอบให้กับกลุ่มศิลปินเพราะท่านก็รักศิลปินทุกคนนะครับขอบคุณอาจารย์โจด้วยนะฮะก็นอนพักอยู่ที่เดียวกับเดี่ยวดาราฉายเมื่อคืนนี้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าครบแล้ว ครบอาจารย์ช่วยส่งซิกนี้ผมจะให้นกได้เปิดเปิด เปิดเครื่องดื่มทั้งหมดยังเพราะว่ายังไม่ได้เปิดฝาอาจารย์ ขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้สื่อมวลชนต่างๆนะครับ ก็ โอ้ ท่านนายก นายกอ้อนะฮะ สโมสรไลออนนะครับ สาธุนะฮะ ปัจจัยใส่ลงไป ช่วยค่าใบสี เมื่อวานนี้มาดามอ้อเนี่ยนะฮะ ครับลืมประกาศตำแหน่งของมาดามเมื่อคืน
ของที่ระลึกตากล้อง
อ่ะกล้องกล้องฮะอ่ะเก็บภาพด้วยฮะ ตากล้องเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแป๊บขอกล้องแป๊บ นะครับ อ่ะกล้องนู้นด้วยฮะสามกล้องสี่กล้องเลยฮะ
ครับนมัสการหลวงพ่อครับ กับเรียนปู่ ทุกองค์ทุกท่านนะครับแต่ท่าน เสริมศักดิ์ หรือพี่ช้างของเราเป็นที่เคารพนับถือกันมา ผมมาวันนี้เป็นวันไหว้ครูก็ ถือโอกาสมอบของมงคลให้กับพี่ช้าง อยู่ในถุงนี้นะครับปู่บอกว่าให้มามอบต่อหน้าพวกเราจะได้เป็นสิริมงคล
อ่าสำหรับท่านที่สอง ก็ ขอเจริญพรเชิญท่านพ่อปู่ใหญ่ อ่าเป็นพ่อของพวกเราได้รับ ของที่ระลึกสืบต่อไปขอเจริญพรเชิญ
ครับ สำหรับปู่ใหญ่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมา หลายสิบปี นะครับจน ผม กับ เดี๋ยวจะมีผบ.พิลมนะครับซึ่งอยู่รัฐสภา มาช่วยกันขอใช้พื้นที่ป่าตรงนี้นะครับจนสำเร็จแล้วโดยมีหลวงพ่อเราเนี่ยครับ หลวงพ่อเราเป็นผู้ขอนะครับท่านมานั่งเป็นประธานอยู่เอาวันนี้
พี่ช้างตัวเดินเรื่องใหญ่
ใช่คนที่สำเร็จคือพี่ช้างเลยเล่าให้ผบ.พิลมฟังแล้ว <laughs> เพราะว่าป่าแปดสี่มันจบที่ผู้ว่านะครับจบที่ผู้ว่าแล้วก็พี่ช้าง <laughs> ดำเนินการจนจบนะครับเอ่อเนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคล ผมมีครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านพระเกจิมอบสองอย่างเป็น สิ่ง ประจำกายอยู่คือ มีดครู กับไม้ครูที่ไว้เจิมนะครับมอบให้ผมมาผมก็เก็บบูชามาหลายสิบปี แต่มันนึกขึ้นได้ครูบาอาจารย์บอกว่า มีดครูเนี่ยเหมาะสำหรับปู่เพราะปู่ใช้ทำพิธีตลอด เลยวันนี้มามอบ อ่า ให้กับปู่ ซึ่งเป็นเพื่อนรักด้วยนะครับ
อ่ะสาธุ อ่ะเดี๋ยวเปิดดูหน่อยท่านปรากฏเกียรติยันหารถือว่าเป็นเพื่อนกันคบกันมาสามสิบกว่าปี แล้วก็อยู่ด้วยกันมารักด้วยกันมา ตั้งเริ่มต้นเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมเมตตามุนีศิลป์ เป็นคนเอาความคิดว่าต้องชื่อสมาคมเมตตามุนีศิลป์นะเรามีผู้ก่อตั้งกันสิบเก้าคน อ่ะสาธุ
ขอเจริญพรเชิญท่านต่อไปก็คือ อ่า
เดี๋ยวก็ดูมีดก่อนดูมีดก่อนว่าสวยมาก
อ๋อขอดูมีดกันเนาะ
โอ้โหทำด้วย
อ่า เป็นมีดหมออย่างดี
ครับ โอ้สวยงามมาก
เป็นพุทธศิลป์
ครับ
อ่าเพราะว่าเราออกสื่ออยู่ขออนุญาต
ไม่ไม่งวดที่แล้วมอบเขี้ยวหมูตันให้มาชุดหนึ่ง
อ่า
อ่าและอีก
อ่า
ท่านไปโชว์ท่านไปโชว์ท่านจานไว้เนี่ย
ชุดหนึ่งไอ เป็นที่มอบไว้ที่
ครับ
อ่า
ว่าเอาไปให้ไอเป็นพระไคดีพินาศ ที่อ่าใช่ท่าน ทำด้วยอะไรทอง จ้าอะไรนี่ พี่ช้างเสริมศักดิ์ศรีสัน
โอ้โอ้ท่านท่านช้างใส่พอดีเป๊ะเลยสวยด้วย
อ่า คือเขาเป็นเจ้าของ
โสธรครับ
อ่าท่านผู้ว่าเป็นเจ้าของ
ใช่ไหม
อ่าเจ้าของแหวนวงนี้อ่า ถึงได้พอดี ด้วยความเป็นเจ้าของแต่อดีต ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพร คุณแม่เพชรสจีรัตน์ได้รับท่านพิโลมเจริญรุ่งผบ.กลุ่มงานรัฐสภากรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรท่านถัดมาคือท่านปู่ใหญ่ และคุณแม่เพชรสจีรัตน์ อ่าโอเค จับจับร่วมกันจับร่วมกันเลยจ้ะ อ่าเมื่อชุดนี้เสร็จแล้วจะมีชุดที่สอง ก็เป็นเทียนชุดเดียวกัน พุทโธ สัพพัญญุตยา โน ธัมโม โร กุตตโร วโร สังโฆมัคคา ปะระโต ชา อิเจตังรัตนาตยังเอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพทุกขา อุปัทวา อันตรายาจนะสันตุ สัพพโสที พระวันตุโน ขอเจริญพรเชิญคุณโยมสรุตา เจริญพรเชิญออกมาเลยจ้ะ ทุกคนประนมมือขึ้นในช่วงจุดเทียนชัย อ่ะถูกต้องยกมาเลย ในขณะนี้คณะประธานของเราแต่ละท่าน ที่ให้การสนับสนุนของสมาคม ก็กำลัง
น้อมเคารพพระบารมี สักการะอัญเชิญ พระมิ่งแล้ว โอ้พ่อแก้วพระวิษณุกรรมประสาสี เสด็จมา ช่วยสร้างโรงราชพิธี ให้ยาวรีสามสิบหกห้อง นอน สมาคมเมตตามุนีศีลเขาจัดงาน ไหว้ครูบูชาเชิญมาตาสุดังพิธี เปิดระฆังในพื้นธรณี สมาคมเมตตามุนีศีลยิ่งใหญ่ ให้ลุ่งเรืองด้วยเงินตา มากมีเงินหลายกระทำการสิ่งใด ให้ลูกหลานนั้น มีมงคล ประนมโลกาก้มอัญเชิญพร ขอ พระพรแม่ธรณีแม่ตา เสด็จ มาประทับประจำการ ที่พระพา เชิญมหา ธรณีแม่อวยพรแม่ตา เด ขอเปิดสุภาณพื้นพระสุธาเชิญมาตา ให้พร แม่ธรณีเมตตา เปิดสักสิ่ง ที่ใด พบ ไว้วันทาแม่ธรณีแม่จ๋าอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะอยู่แล้วให้ ลูกให้หลานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด